สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย
ในโอกาส ส่งท้าย ปีเก่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับ ภาคี เครือข่ายองค์กรความ ร่วมมือทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งมีองค์กร ความร่วมมือในต่างประเทศ เป็นจำนวนมาก อย่างเช่นสมัชชา พระสงฆ์ไทยในต่างประเทศ สมัชชาพระสงฆ์ไทยใน ทวีปต่างๆ ได้ร่วมกันจัดพิธี สวดมนต์ข้ามปี เพื่อเสริม สิริมงคลทางระดับชาติและระดับนานาชาติ ซึ่งก็คือเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง บทพระพุทธมนต์นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อ สวดสาธยายในโอกาสใดๆก็ตามเนี่ย ล้วนแต่ทำให้เกิด ความเป็นสิริมงคลเสริมเพิ่มเติมยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในแต่ละปี พุทธศาสนิกชนชาวไทย และชาวโลก ได้ร่วมกัน สวดมนต์ข้ามปีต้อนรับปีใหม่ ในโอกาสที่เราจะได้รับของใหม่ๆเป็นการเสริมความมั่นใจ เสริมความดีงาม เสริมความยินดีปรีดาปราโมทย์ของเราให้ยิ่งขึ้นไปและให้มีความยั่งยืนตลอด ปีใหม่ที่จะมาถึง จึงขออนุโมทนา ชื่นชมยินดีและ ให้ ทุกท่านได้มี จิตใจ มีสติปัญญาที่กล้าแกร่งมีสมาธิจิต ที่ดี มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีมี ความคิดอ่านที่เป็นสัมมาทิฏฐิ แต่เพียงอย่างเดียวมีความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์สืบต่อไป กล่าวเฉพาะในโอกาส การ ประกอบพิธี จัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ขอ ให้เราทั้งที่เป็น ชาวพุทธ ทั้งที่ไม่ใช่ชาวพุทธทั้งที่เป็นชาวไทยและชาว โลกทั้งหลายเนี่ย อาจได้ถือปฏิบัติ สองอย่าง สองแนวทางควบคู่กันไป อนุวัตตามคดีโลกและอนุวัตตามคดีธรรม ไม่ ปฏิเสธ คดี ใดคดีหนึ่ง ทำ ทั้งสองอย่างไปควบคู่กันไป ในส่วนที่เป็นคดีโลกนั้น ก็คือการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลอง ในต่างประเทศนั้นมีการจุดพลุ ดอกไม้ไฟมีการ เล่นการประโคมดนตรีการสนุกสนานรื่นเริงในรูปแบบต่างๆตามประเพณีนิยมของชาตินั้นๆในส่วนที่เป็นชาวไทยทั้งหลายโดยทั่วๆไปก็เช่นเดียวกัน มีจัด กิจกรรมเฉลิมฉลอง มีการเลี้ยงสังสรรค์กัน ไปเที่ยวตรงนั้นเที่ยวตรงนี้ เหมือนกับเป็นการให้รางวัลชีวิตแก่ตัวเองหลังจากที่ ได้ ทุ่มเทกำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์วิริยะอุตสาหะในการทำหน้าที่การงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งปีเนี่ย สิ้นปีทีนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือโอกาส เป็นการ สันทนาการให้รางวัลชีวิตแก่ตัวเองก็ทำไปตาม คดีโลกก็คือคติของโลกของชาวโลกทั้งหลายนั่นแหละ แต่ว่าให้เป็นข้อคิดว่า ในการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองสนุกสนานรื่นเริงเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์ทั้งหลายนั้นให้ระมัดระวังเรื่อง สิ่งเสพติดมึนเมาซึ่งจะทำให้ขาดสติ เพราะว่าส่วนมากก็เป็นการไปจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองนอกพื้นที่ในต่างจังหวัดในที่ห่างไกลออกไป นะหรือในที่ที่จะต้อง ใช้ยานพาหนะในการเดินทางขับรถ ด้วยตัวเองหรือพาพรรคพวกเพื่อนฝูงให้คนนั้นคนนี้ขับให้เนี่ย เมื่อมีการเฉลิมฉลองกันสังสรรค์กันเนี่ย คติของชาวโลกก็เป็นธรรมดาของชาวโลกทั้งทั้งหลายนั่นแหละนะเรื่อง ของมึนเมาทั้งหลายก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นผู้ที่จะรับผิดชอบในการขับยานพาหนะ ในการดูแลความปลอดภัยของ คนอื่นๆเนี่ยให้ระมัดระวัง จะทำให้ขาดสติ นะสัมปชัญญะ ทำงานผิดพลาดได้ขับรถ ขับยานพาหนะผิดพลาดได้อันนี้ก็ให้ระมัดระวังสิ่งนี้ การ เฉลิมฉลองสนุกสนาน สังสรรค์ทั้งหลายนั้นก็เป็นปกตินะถ้าเป็นไปตามทำนองคลองธรรมไม่ เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่มีอบายมุขใดๆมาเกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องที่ ควรทำเป็นเรื่องที่ดีงามอยู่แล้วนะเป็นสังคมมนุษย์ทั่วๆไป แล้วเขาก็ถือกันว่าในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้น นะเป็นการ เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามานะ อดีตปีที่ผ่านมานั้นสิ่งไหนที่เป็นความสำเร็จก็ต่อยอดสิ่งไหนที่เป็นความไม่ค่อยสำเร็จไม่ค่อยประสบ มีประสิทธิภาพก็แก้ไขปรับปรุงแก้ไขปัญหาแล้วก็เริ่มต้น นะถือว่าเป็น starting point เป็นจุดเริ่มต้นที่จะก้าวไปอย่างมี ประสิทธิภาพมีความ อยู่เย็นเป็นสุขในปีใหม่ อันนี้เป็นคติโลกเป็นแนวทางที่ชาวโลกทั่วๆไป ได้ถือปฏิบัติการเราก็ถือปฏิบัติการตามนั้นแหละนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือคติคติคติธรรมนะคติทางศาสนา ภาษาโบราณนิยมใช้คำว่าคดีโลกคดีธรรมนี่แหละ คติธรรมโดยเฉพาะตามหลักพระพุทธศาสนานั้น นะ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือเรื่องของความ เป็นสิริมงคลฤกษ์งามยามดีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยามไหนเวลาก็คือเวลานี่แหละ นะวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็เป็นเวลาที่หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไป นะปีนี้ปีหน้าปีที่แล้วปีนี้ปีหน้าก็เป็นวันเวลาเป็นปีที่ คตินิยมชาวโลกเขากำหนดกันก็เป็นเวลาปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นความเป็นสิริมงคลความดีงามทั้งหลายเนี่ย ฤกษ์ผานาทีทั้งหลายเนี่ยหลักพระพุทธศาสนาจริงๆก็กำหนดเอาไว้ ว่าเรามีความสุจริตมีความดีงาม มีกายสุจริตมีวจีสุจริตนะมีกายสุจริตมีวาจาสุจริตมีมโนสุจริตมีใจสุจริตเมื่อไรเนี่ย เมื่อนั้นก็ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นฤกษ์งามยามดีทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นก็ถือเอาความสุจริตความดีงามทางกายวาจาใจของเราเนี่ย เป็นหลัก แต่ว่า ส่วนที่เป็นฤกษ์ผานาทีที่ทางโหราศาสตร์ที่ทางประเพณีนิยมก็ถือปฏิบัติกันเราก็ไม่ปฏิเสธ ก็คือพยายามประยุกต์พยายามบูรณาการให้ เข้าด้วยกันให้ได้โดยถือหลักพระพุทธศาสนาเป็นแกนนำแล้วก็ หลักความเชื่อเรื่องฤกษ์ผานาทีทั้งหลาย ของทางด้านโหราศาสตร์นั้นเป็นส่วนประกอบ แต่ท้ายที่สุดก็คือไม่ให้ตัวเองมีความลำบากไม่ให้ตัวเองมีความเดือดร้อน โดยเอาหลักพระพุทธศาสนาเป็นแกนกลาง เพราะฉะนั้น ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของแต่ละปีเนี่ย ส่วนที่เป็นชาวพุทธเนี่ยบางท่านก็นอกเหนือจากการไปสนุกสนานรื่นเริงเฉลิมฉลองตามคติ ของชาวโลกคดีโลกแล้ว ก็ถือโอกาสไป ไหว้พระไปทำบุญตักบาตรนะ ไหว้พระเจดีย์ ไหว้พระพุทธรูป กราบไหว้ ครูบาอาจารย์ ปูชนียบุคคลพระเจ้าพระสงฆ์คนเฒ่าคนแก่ ทั้งหลาย นะเพื่อเสริมสิริมงคลที่ยิ่งขึ้นไปด้วยก็คือไม่ทำเฉพาะตามคดีโลก ทำตามคดีธรรมด้วย แล้วก็มีเป็นจำนวนมากมีหลายท่านที่ ไม่ไม่ไม่นิยมทำตามคดีโลก แต่ว่าในโอกาส ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ก็ถือโอกาสเข้าวัดปฏิบัติ นะ เป็น กรณีพิเศษคือปฏิบัติเข้มนะบวชถือศีลกินเจ ศีลจารีศีลจารณีอย่างที่ว่านั่นแหละบวชชีพราหมณ์นั่นแหละถ้าเป็นคฤหัสถ์ญาติโยม สุภาพสตรีทั้งหลายไม่สะดวกที่จะโกนผม บวชในช่วงระยะเวลาห้าวันเจ็ดวันสามวันเนี่ยในวันหยุดยาวเนี่ย เพื่อที่ จะได้กลับไปทำงานได้อย่างเป็นปกตินะเพราะฉะนั้นก็ ถือโอกาสบวชชีพราหมณ์ถือศีลปฏิบัติธรรมในวัดใดนะหนึ่งหรือในสำนักปฏิบัติธรรมทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นที่นิยมทำ ทำกันนะก็ก็ไม่ดำเนินตามคดีโลกแต่ก็มาดำเนินตามคดีธรรมนี้ แล้วก็ ที่ถือปฏิบัติกัน เกือบจะทั้งทั่วประเทศก็คือในวัน ที่ สามสิบเอ็ดเนี่ย โดย ประมาณก็ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มไปก็จะมา ไปที่วัดใดวัดหนึ่ง นะเพื่อไปร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือเจริญพระพุทธมนต์หรือสวดมนต์ข้ามปีนั่นแหละ นะไปฟังเทศน์ไปสวดมนต์ข้ามปี นะโดยเฉพาะในช่วงรอยต่อระหว่างปีใหม่กับปีเก่าในเวลาสิบ เวลายี่สิบ สามนาฬิกา ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้านา ห้าสิบเก้านาทีจุดเก้าเก้า วินาทีอะไรอย่างนี้ก่อนจะข้ามช่วงนั้นนะก็จะพระสงฆ์ก็จะเจริญชัยมงคลคาถาและก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้ ญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลเหมือนกับก็คือสวดมนต์ข้ามปีนั่นแหละนะ แล้วก็บางที่บางแห่งหลายที่หลายแห่งก็ สวดต่อเนื่องกันไปนะ เท่าที่ฟังมาบางที่นี่ ถึงรุ่งเช้าเลยก็มีจนถึง พิธี ทำบุญใส่บาตรต้อนรับปีใหม่ในวันในช่วงเช้าของวันที่หนึ่ง มกราคมของทุกปีเออทำอย่างนี้ก็มีแต่ว่าในการสวด หรือเจริญพระพุทธมนต์ต่อเนื่องหลังจาก ยี่สิบสี่นาฬิกาไปแล้วเนี่ยก็ ท่านที่มีกำลังไม่ง่วงนอนก็สวดนะสวด ท่านที่นอนง่วงนอนก็นอนตรงนั้นแหละนะเท่าที่ฟังเท่าที่ได้รับทราบข่าวมาก็คือคนตื่นก็สวดนะคนคนหลับก็เอาหลับไปหรือเอาตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็มาทำหน้าที่สวดก็คือ คล้ายๆเป็นการหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปโดยอัตโนมัติอย่างนี้หลายที่หลายแห่งก็ทำอย่างนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ เป็นคุณงามความดีเป็นการเสริมสิริมงคลเป็นการดำเนินตามตาม คดีธรรมหรือคติธรรมในทางพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะ ในการ ขึ้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ ท่านทั้งหลายทุกๆท่านเนี่ยทุกคนนั่นแหละ ว่า ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะ ที่ผ่านมานี้ดีแล้วเรียบร้อยดีงามแล้วทุกอย่าง นะ พอขึ้นปีใหม่นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นการตั้งต้นที่จะให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อ่าอย่างนี้ เพราะว่า ในการพัฒนาตัวเองเนี่ย เราต้องทำอย่างต่อเนื่องนะอย่าถือว่าเราพัฒนาแล้วเจริญแล้วนะอย่าประมาทเด็ดขาดโดยเฉพาะโลกในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมาก ด้วย องค์ประกอบที่เป็น ตัวผลักดันขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศทางด้านวิทยาศาสตร์วิทยาการสมัยใหม่ทั้งหลายเนี่ย ก้าวหน้าไปจนกระทั่งว่าบางอันเนี่ยนะสามารถคิดอ่าน เขียนแทนได้มนุษย์แล้วโดยเฉพาะ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ทั้งหลายเนี่ยทำได้แล้วเท่ากับมนุษย์นะ ยังมีสิ่งเดียวที่ทำไม่ได้เหมือนมนุษย์ก็คือความ รู้ความรู้สึกการ มีเวทนามีสุขมีมีมีสุขมีทุกข์นะการคิดอ่านการเศร้าการดีใจการเสียใจ ที่มาที่ออกมาจากจิตใจจริงๆที่เป็นชีวิตจิตใจจริงๆอ่าอย่างเนี้ยทำทำไม่ได้นะอย่างอื่นก็ทำได้เท่ามนุษย์หรือเหนือกว่ามนุษย์ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ เป็นแรงผลักดันนะเป็นองค์ประกอบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมโลกนะในชีวิตมนุษย์ในวิถีชีวิตในวัฒนธรรมในมิทุกๆมิติของชีวิตมนุษย์เนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องของการพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็ดี เรื่องวิธีการทำงานวิธีคิดก็ดีเรื่องสติปัญญาก็ดีเนี่ยต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่อง Long life learning นี่แหละก็คือเรียนเขียนอ่านคิด พูดอย่างต่อเนื่องเพื่อรับความแหลมคมของสติปัญญาพัฒนาตัวเองให้มีความก้าวหน้าในทุกๆด้านตามฐานะและโอกาสอย่าได้หยุด นะปีที่ผ่านมาปีที่แล้วปีนี้ ดีแล้ว นะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งแล้วเอาปีปีหน้าก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพัฒนาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไป ยังไม่มีขีดจำกัดนะในเรื่องของสติปัญญาระดับโลกิยะแล้วก็พยายามสั่งสมบารมีคุณงามความดี ให้พัฒนาสติปัญญาระดับโลกุตระยิ่งยิ่งขึ้นไปนะจนท้ายที่สุดเป้าหมายสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาก็ก็คือบรรลุมรรคผลนิพพาน หมดกิเลสนี่แหละนะก็พยายามพัฒนาสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆก็ไม่ได้หยุด ยั้งอยู่กับที่นะอยู่หยุดอยู่กับที่เมื่อไหร่ถือว่าถอยหลังเมื่อนั้นนะในปัจจุบันนะไม่ว่าในปัจจุบันนะอดีตก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะต้องก้าวเนื่องต่อไปเรื่อยๆนะก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นนะวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็มาสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์เสริมสิริมงคลเสริมพลังจิตใจและสติปัญญาแล้วก็วันที่หนึ่งมกราคม ในช่วงเช้าก็ทำบุญใส่บาตรนะกราบไหว้พระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่จากพระมหาเถระจากพระพุทธรูปจากองค์เจดีย์จากสิ่งพระบรมสารีริกธาตุรอยพระพุทธบาท ต้นพระศรีมหาโพธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางพระพุทธศาสนาเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพัฒนาตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอันนี้สำหรับคนที่พัฒนาแล้ว นะก็พัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่มีข้อบกพร่องไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีความท้อถอย หรือมีปัญหาอะไรบางอย่างเราก็สำรวจตรวจสอบ สภาพปัญหาสาเหตุของปัญหา แล้วก็ กำหนด เป็น starting point เป็นจุดเริ่มต้นในปีใหม่นี้ที่จะปรับปรุงแก้ไขหาแนวทางในการพัฒนาตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เป็นโอกาส อันดีให้เราถือตามคติโลก และคติธรรมสองอย่างควบคู่กันไปอย่างนี้นะชีวิตของเราก็จะได้มีความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขตามสมควรแก่ฐานะสืบต่อไป
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย